ธรรมะนิรทุกข์ คลิปพิเศษ การทำบริขารของภิกขุ การทำน้ำย้อมผ้าและย้อมจีวรจากแก่นไม้
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในงานประชุมสงฆ์ ในวันมาฆบูชา คณะสงฆ์ได้มา ประชุมร่วมกันลงปฏิโมกข์ร่วมกัน มีข้ออัดข้อธรรมก็ จะได้สนทนาธรรมกัน ซึ่งเป็นกิจที่ ภิกขุในธรรมวินัยนี้สมควรที่จะทำ นี่ก็คือผ้าที่ย้อมด้วยน้ำฝาดหรือ เอ่อสีจากธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะได้พาไปดูการเคี่ยวน้ำแก่น อันนี้ภิกขุกำลังเคี่ยวน้ำแก่นอยู่ก็เป็นเฝ้าน้ำแก่น อันนี้คือการเคี่ยวน้ำแก่น เพื่อที่จะไปย้อมผ้าจีวรของภิกขุ อันนี้เคี่ยวเคี่ยวกี่น้ำแล้วเนี่ย เคี่ยวนานแล้วยัง
เคี่ยว น้ำเดียวครับ
น้ำแรก ส่วน แก่นไม้ ใช้แก่นไม้อะไรก็ได้ที่ศาสดาบัญญัติ แก่นไม้ลูกไม้เปลือกไม้ ในส่วนของต้นไม้ สามารถเอามาทำเป็นน้ำย้อมผ้า ได้หมด ที่ศาสดาบอกว่าเธอเป็นผู้ออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนได้ปลงผมและหนวด ห่มผ้ากาสายะ ผ้ากาสายะหรือก็คือผ้าย้อมน้ำฝาด น้ำฝาดก็ได้จากส่วนของต้นไม้นี่แหละ คือลูกไม้เปลือกไม้แก่นไม้ ในส่วนของต้นไม้ต่างๆก็นำมาเคี่ยว ตามกรรมวิธี ไอ้นี่ใช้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 แก่นอะไรแก่นขนุนหรือแก่นอะไร
เออแกนที่นอน
แก่นขนุนนะ อันนี้ก็ พระที่ท่านทำการเคี่ยวก็บอกว่าได้มาจากแก่นขนุน ใช้เวลาเคี่ยวกี่ชั่วโมงครับ
เที่ยวทั้งวันเลย
อ๋อทั้งวัน มีมี อ่า มีข้อจำกัดไหมครับว่า ต้องเคี่ยวให้ได้งวดลงไปประมาณครึ่งหม้อค่อนหม้อหรืออะไรไหมอย่างนี้ไหมครับ
ลงเต็มหม้อตัวนั้นให้มันได้
อ๋อคือหม้อตัวนี้นะครับเอาไปชี้ดิชี้ดิ
จากตัวสองตัวนี้
ตัวไหนตัวใหญ่เนี่ยแหละครับ
จากสองตัวนี้ไปหาตัวเล็ก
อ๋อชี้ จากจากสองหม้อนี้นะครับ
สองหม้อนี้
สองหม้อนี้
ใส่ตัวเล็กให้มันได้หนึ่งหม้อ
สองหม้อนี้ เอาไปเคี่ยว เคี่ยวให้ให้เหลือ ให้เหลือความเข้มข้น ให้เหลือหนึ่งหม้อเล็ก
หม้อเล็กนั้น แล้วก็ลงครึ่งแล้วก็ไปกรอกใส่
แล้วหนึ่งหม้อเล็กนี้ก็ลงให้ไปอีกครึ่งหนึ่งเคี่ยวเคี่ยวให้มันงวดลงไปอีกครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็นได้เป็นน้ำย้อมที่
เนี่ยตัวใหญ่
เข้มข้น
เนี่ยขายตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนี่ยนะ
ได้ครึ่งตัวนั้นก็ไปกรอก
ร้อนโอเคแล้ว
เปิดเปิด
ไปเทใส่
เข้มแล้ว
ไอ้นี่ใช้ได้ยังครับนี่
ที่โน่นตัวใส่ได้อยู่ที่หม้อ อยู่ที่
ในถัง
อยู่ที่ กระถางดำ
ในถังดำนี่ก็คือ เป็นน้ำเป็นน้ำที่พร้อมใช้แล้ว
ดำเลย
ถ้าย้อมออกมาเที่ยวแรกถ้าเป็นผ้าสีขาวก็จะได้ออกสีเหลืองก่อน ถ้าย้อมไปบ่อยๆ มันก็จะได้สี
อ่ะอาสาที่อาสา
เป็นแก่นขนุน
ที่ทำกวาดถูเมื่อเช้าเนี่ย
พอดีแก่นนี้ได้จาก แก่นไม้ลูกไม้เปลือกไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนขอเทเทให้ดูหน่อยอ่าเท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  อันนี้ก็เป็นแก่นขนุน ที่ใช้ ย้อมจีวรที่ได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้ ใช้ไฟ แก่นขนุนนี้ใช้ เอ่อต้องใช้แก่ ต้นแก่ประมาณกี่ปีครับถึงจะถึงจะใช้ได้ดี
ตัวนี้ก็ไม่รู้นะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทราบครับ
ตาม เหตุตามใจ
อ๋ออ๋อ
แล้วแต่ญาติโยมจะ ถวายให้
คัน
อ๋อ
คันสิเว้าคันยิ่งแก่ก็ยิ่งดี มันมันมันแฮ่งมีสีหลายคันมันแก่หลายเท่าใด
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่ามันมันแฮ่งออกสีได้ดี สีมันจะเข้มข้น
อ๋อครับ
ถ้าว่ามันอ่อนแล้วมันก็เฮ็ดให้น้ำเหลืองธรรมดา ถ้ามันแก่น้ำมันก็จะเหลืองออกแดงๆดำๆ
อ๋อครับ อันนี้เป็นแก่นไม้จากธรรมชาติ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแก่นขนุน แต่แก่นไม้อะไรก็ใช้ได้ก็ต้องดูว่าไอ้แก่นไม้นั้นแต่ว่าต้องดูด้วยว่าแก่นไม้นั้นน่ะ เมื่อย้อมไปแล้วมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหรือเปล่า ก็ต้องรู้จักชนิดของไม้ด้วยก็จะเป็นการดีมาก อันนี้คือน้ำที่เคี่ยวได้แล้วเตรียมที่จะเอามาเคี่ยวให้มันงวดใช่ไหมครับในกระมังนี้
ใช่ครับ เตรียมแล้วจะเอาลงหม้อเล็กเนี่ย
น้ำในกระมังนี้ก็เตรียมที่จะเอาไปเคี่ยวเพื่อให้มันงวดตอนตอนนี้มันยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าเป็นการสกัดสีเอาออกมาจาก แก่นไม้ที่ได้เห็นเมื่อกี้นี้ ก็เป็นการประชุมภิกขุเป็นเรียกว่าสังฆสามัคคี พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านสรรเสริญ ความสามัคคี ที่ศาสดาบอกว่า พึงเร่งทำความเพียรก่อนที่สงฆ์จะแตกกันเพราะเมื่อสงฆ์แตกกัน ไม่ประชุมพร้อมเพรียงกัน พระสัจธรรมมันก็จะจางหาย เมื่อแตกกัน อันนี้ก็คือการเคี่ยวให้งวดใช่ไหมครับ
ตัวนี้
อันนี้ใช้ได้ยังครับอันนี้
ตัวนี้ใช้ได้แล้ว
อ๋อตัวนี้ใช้ได้แล้วนะไอ้หม้อหม้อหม้อนี้ใช้ได้แล้ว
แม่นเกือบใส่ได้
แต่ว่ารออยู่ เนี่ยตัวนี้สำเร็จ
อันนี้สำเร็จแล้วพร้อมที่จะใช้ย้อมแล้ว เอาเวลาเวลาเก็บ เก็บอย่างไรไม่ให้มันเสียครับ
เก็บ
อ่าเก็บแบบตอนร้อนๆหรือว่าตอนอุ่นๆถ้าเกิดเก็บใส่
อุ่นและใส่
ใส่ในขวดหรือภาชนะแกลลอนอะไรเนี่ยใช่ไหมครับ
ใส่ตุกน้ำสามลิตร
อ่า อะไรนะครับ
น้ำตุกน้ำสามลิตร
อ๋อน้ำยี่สิบลิตรถังน้ำยี่สิบลิตรน้ำซาวลิตรนั่นแหละ
น้ำ ถังน้ำยี่สิบลิตร แล้วก็อัดฝาไว้
อัดฝาไว้ตอนที่มันกำลังอุ่นๆอยู่
เพราะว่าบ่บ่ให้มันบูดขนาด
อ่าเพื่อไม่ให้มันเกิดอาการเน่าเสีย
โดย
ครับ เป็นบรรยากาศที่น่าชื่นใจสำหรับญาติโยมที่ได้มาเห็น ภิกขุในธรรมวินัยนี้ ได้เจริญรอยตามคำสั่งสอนของพระ พระผู้มีพระภาคเจ้าหรือพระศาสดาของเรา เพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมตราบใดที่พระสัทธรรมนี้ตั้งมั่นอยู่ ก็จะนำความสุขมาให้แก่มวลมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้แก่หมู่สัตว์เดรัจฉานด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราก็ควรที่จะ สนับสนุนภิกขุในธรรมวินัยนี้เพื่อให้พระสัทธรรมตั้งมั่นเพื่อความสุขของพวกเราทั้งหลาย ต่อไปตราบนานเท่านาน เพราะถึงอย่างไรศาสนานี้มันก็ต้องถึงความเสื่อมอยู่อยู่ดีแต่ว่า จะเสื่อมเร็วหรือเสื่อม ช้ามันก็อยู่ที่พุทธบริษัทสี่จะช่วยกันจรรโลงไว้หรือไม่ หรือจะเร่งกันทำลาย ไปศึกษาในธรรมวินัยที่ศาสดาไม่ได้บัญญัติ คำแต่งใหม่ที่ศาสดาบอกว่าสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกองประเภทกาบกร มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอกลับไปฟังด้วยดีเงี่ยหูฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และสำคัญไปว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ความอันตรธานของธรรมวินัยก็จะอันตรธานไป เปรียบเหมือนกองศึกของกษัตริย์พวกทสารหะ ที่ชื่อว่าอนากะมีอยู่ เมื่อกองอนากะนี้มีแผลแตกหรือลิ พวกกษัตริย์ทสารหะได้นะได้หาเนื้อไม้อื่นทำเป็นลิ่มเสริมเข้าไปในรอยแตกของกองนั้นทุกคราวไป เมื่อทำอย่างนี้นานวันเข้าก็ถึงสมัยหนึ่งซึ่ง เนื้อไม้เดิมของตัวกองได้หมดสิ้นไปเหลือแต่เนื้อไม้ที่ทำเสริมเข้าใหม่เท่านั้นข้อนี้ฉันใด ต่อไปในอนาคตภิกขุในธรรมวินัยนี้สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกองประเภทกาบกร มีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟัง ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ความอันตรธานของพระสัทธรรมก็จะมีได้ด้วยประการอย่างนี้ แต่ในทางตรงกันข้ามศาสดาบอกว่า สุตตันตะเราใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่สุตตันตะเราใดที่เป็น ที่เป็นคำกล่าวของตถาคตมีข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระประกอบด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟังจักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง และจักสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนเธอจึงพากันเล่าเรียน คำของตถาคต พระสัทธรรมก็จะได้ตั้งมั่น อันนี้ก็คือที่ระบมบาท อันนี้ระบมนานหรือยังครับ
เอ่อ <coughs> บ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้
อ๋อเมื่อวานนี้ก็นี่เตรียมตัวจะเอาออกใช่ไหมครับ
ครับกำลัง <coughs> ปล่อยให้
ทำอะไรก็คือสบายสบาย
เย็นให้บาตรเย็นแล้วก็ค่อยเอาออก
เจ้าวาดว่าให้ปล่อยให้ท่าน
อ่า
ครับแต่ว่า
รีแลกซ์
เราแต่ทางคณะสงฆ์พร้อมเพรียงกันก็มาลุ้นว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นเองครับ
เออ สาวนี่
อ๋อครับ
นิมนต์พักผ่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสี่โมงนิมนต์รวมตัว เสียงระฆังแล้วก็รวมตัวแล้วก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะ
ฉันตนะ ใครจะเย็บผ้าก็เย็บนะ ไป ดูผ้าดูอะไรก็